ยมทูตอะมันมาทวนไป
ฝันเหรอ
มันก็เหมือนกับฝันแล้วมันฟื้นขึ้นมาได้อะ
เอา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 ลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
นี่ก็ไป มาทวนไปจะพาไปดูอะไรแล้วก็ เอ๊ะไปดูอะไรเราก็ถามย้อนไปเธอหน้าไปให้เห็นเองไปให้เห็นก็ตาเอง
ครับ
ก็แต่งตัวแล้วก็เดินตามหลังเข้าไป โอ
หืม้
ยไปเป็นป่าดงดิบ ทางแต่ทางเตียนลืมไปแล้ว ทางป่า
ป่าดงดิบแต่ทางเตียน
โอ้โหไปลกมือทางเตียน ต้นไม้ที่คุมจนมองเทียบไม่เห็นแล้วเอ้ยนั่น
เออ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 
โอ้โห นี่ก็ไป พอไปไปตามหลังก็ไปไปขนาดจนจะถึงประตูนรกมืดแล้วยังมองไม่เห็นข้างหน้าเอ้นรกอะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมจะพาไปคุย สนทนากับคุณตาท่านหนึ่งนะครับ ผมจะเห็นแกบ่อยๆในช่วงเช้าๆแกก็จะนั่งรอใส่บาตร เป็นประจำเลยนะครับ สวัสดีครับคุณตา
เอา ตรงนั้นดีตรงนี้ดี
เอ้ยตรงเออนั่งตรงนั้นก็ได้ เป็นไงร้อนจังเลยเหรอ
ร้อนก็สายหน่อยก็ต้องถอดออก
<laughs> อ่าผมมีอะไรมาฝากนิดนึง
เออขอบคุณนะ เอ้ยลงตรงเนี้ยมันพลาดขาพับนี่โอ้โหตั้งแต่นั้นเลย
โอ
เนี่ย้ เนี่ย
เลยเอ๊ะดูไปดูทำไมไม่เห็น
ไม่ได้
ไม่เห็นคุณตาขี่จักรยานไปตลาดเลยผ่านหน้าบ้านไม่ไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่โอ้ยไม่ได้ไปไงแล้วบ้านลูกก็เลิกไม่ได้ไปเลย
อืม
มัน
อันนี้อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่บ้านคนเดียวก็ไม่มีงานอะไรก็หนังสือมาอ่านสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ เออ หยอดประกันใจปิฎกนี่ก็นอนอ่านท่องทุกวันแล้วไปสวดตอนเย็น
สวดตอนเย็น อืม
ยาวจังเลยตั้งโหสิบกว่า เกือบยี่สิบหน้ากระดาษ
อ่ะไม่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 ได้ใส่แว่นตาเลยเหรอครับ
เออไม่มีเมื่อก่อนนี้ถือทีก็ตั้งแต่หกสิบกว่าแล้วทีนี้มันหนักขึ้นมันเสื่อมอะที่เราตัดแว่นอะ
อืม
เสื่อมเมื่ออายุเลยก็เสื่อมเสื่อม
มันเลยอายุเลย
เออ
เลยคราวนี้ก็
เออ
มองจะไม่ค่อยเห็น
มันก็มัวสิ
มัว
เออแล้วก็ทีนี้ก็โอ้ลองถอดถอดไม่ใส่ไม่อะไรเลยเนี่ย
อืม
เอามันก็แจ่ม
ก็ก็เลยอ่านได้เลยตอนนี้
แจ่มได้กินอะไรทำอะไรได้หมดเห็นไกล ขนาด
มองไกลเหรอ
โอ้เช้าพระบิณฑบาตโผล่ตรงไอ้ไอ้ปั๊มน้ำมันเขาโน่นเห็นแล้ว ก็
บางทีผมผ่านมาตอนเช้าอ่ะ ก็เห็นคุณตานั่งรอใส่บาตร
ใส่ใส่ทุกวันไม่ขาดตั้งก็ไปโน่นมา
ใส่ทุกเช้าเลยเหรอ
ใส่ทุกเช้าตั้งโหหลายเดือนมาแล้วนะ
โอ้
ถ้าไม่จำเป็นไม่ใช่ไม่หยุดเลยใส่
ไม่หยุดเลย
เพราะ ไปนรกมืดมา
ไปเดี๋ยวยังไงนะ
เออนรกมืด มีเอ้ย ยมทูตอะมันมาทวนไป
ฝันเหรอ
มันก็เหมือนกับฝันแล้วมันฟื้นขึ้นมาได้อะ
เอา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 ลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
นี่ก็ไป มาทวนไปจะพาไปดูอะไรแล้วก็ เอ๊ะไปดูอะไรเราก็ถามย้อนไปเธอหน้าไปให้เห็นเองไปให้เห็นก็ตาเอง
ครับ
ก็แต่งตัวแล้วก็เดินตามหลังเข้าไป โอ
หืม้
ยไปเป็นป่าดงดิบ ทางแต่ทางเตียนลืมไปแล้ว ทางป่า
ป่าดงดิบแต่ทางเตียน
โอ้โหไปนรกมืดทางเตียน ต้นไม้ที่คุมจนมองเทียบไม่เห็นแล้วไอ้นั่น
เออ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 
โอ้โห ทีนี้ก็ไป พอไปไปตามหลังก็ไปไปขนาดจนจะถึงประตูนรกมืดแล้วยังมองไม่เห็นข้างหน้าไอ้นรกอะ
ครับ
เขาก็บอกเอาเข้าไปดูเห็นตาเขาก็เปิดประตู
เออ
เปิดประตูมันเป็นประตูเหล็กเป็นเหล็ก อ้อมหมดที่หลาย หลายหลายร้อยไร่อยู่ คนเป็นล้านหัวไหลติดกันหมดเลยอยู่นั่นว่ะ
โอ้โหเบียดเสียดกัน
โอ้โหเบียดเจียดที่เขาทำเป็นสะพานเดินเลาะติดข้างไอ้กำแพงเหรอ
ครับครับ
ก็ก็ไปเดินนั่งเดินไปก็ไปถามเขา เอามาชุมกันหลายนี่เขามีงานบุญอะไรกันหรือก็ถามเขา
ถามเขา
ถามเขาเขาก็ไม่พูดด้วย
เอ้าไม่มีใครพูดด้วยเลย
ไม่พูดก็เราเลยมาพูดกันเจ้าเจ้าจะหูดับตับไหม้หมด
โอ้โหแต่เขาไม่ไม่ตอบเราเวลาเขา
แต่แค่มันคนละภาษาร่างกันแล้ว
โอ
คนละโลกกั้นแล้ว
แล้วคนคนที่มาพาคุณตาไปเขาใส่ใส่เสื้อผ้ายังไงอะ
ใส่ก็เหมือนกับอย่างเราไปแล้วแต่สูงใหญ่จัง
โอ้โหสูงใหญ่
โอ้สูงใหญ่ เป็นยมทูต นี่ก็ไป เดินเดินไปเขาพอถึงประตูเขาก็เปิดเข้าไปเห็นก็ตาซะเราเข้าไปพอพ้นประตูแล้วถึงรู้ว่าโอ้โห มีมีแต่คนเต็ม หูดับตับไหม้
โอ้โห
ฟังอะไรไม่รู้ หลายแท้ๆไม่มีอะไรกินเลยน้ำก็ไม่มีสักโอ่งก็ไม่มี
โอ้โห
เออเออที่ เออครัวทำกับข้าวกับปลาก็ไม่มี
ครับ
นี่ก็ โอ้มาเห็นแล้วนี่แหละคนที่ไม่ทำบุญไปอยู่นั่นหมดเลยต้อง
นรกแท้ๆเลย
นรกกันแท้คือไม่ไม่ได้ทำเอาไว้ไม่ได้กินแล้วไปข้างหน้า ก็กลับมาก็มาคิดได้
โอ้เดี๋ยวเขามาส่งหรือว่ายังไงฮะเขาแค่เอาไปแค่เห็นเหรอ
ใส่ มา ไปเห็นเรียบร้อยแล้วเขาก็ เอาเปิดประตูให้ออกเขาก็ให้กลับเขาก็กลับตามทางย้อนหลังกลับมาสักพักก็มาแจ้งพอดีเราก็ตื่น
รู้สึกตัวเลย
เออตื่นมาโอ้โหมันนอนนึกถึงแต่เขาไม่ปล่อยออกมาดิเสร็จไปแล้วออกไม่ได้ไม่เป็นยาออกก็
หลับ เขาเรียกเขาเรียกว่าหลับตายอะเนาะ
โอ้โหนี่แล้ว
อื
ก็ไม่คิดกลัวคิดอะไรนี่ก็
ม
มันหลายแล้วขนาด คนโอ้โห เป็นแสนเป็นล้านนะ
ขนาดไหลชิดกันเลยเนาะคนเยอะ
โอ้โหไหลติดกันหมดเลยหัวดำปิดมองสุดลูกหูลูกตาแล้วมันไม่แจ้งมันมืดสลัว
มืดมืด มืดมืดสลัวสลัว
สลัวพอเห็นหัวเห็นนั่นแล้ว
โหไม่เห็นแสงตะวงตะวันเลยเนาะ
ไม่มีเขาบอกให้เขาติดมันไม่ติดไฟก็แล้วมันมันอยู่กันไงมืดๆเขาก็ไม่พูดด้วย ถามแต่คนคนไม่พูดก็กลับ
อืม
หันกลับก็เดินกลับมามาถึงหน้าประตูก็เปิดให้ออกมา
จำได้ไหมครับตอนนั้นที่ที่ไปที่ ไปเที่ยวนรกอะอายุคุณตาเท่าไหร่
ก็ เนี่ย สี่ปี สี่ห้าปีผ่านมาเนี่ย
ครับแล้วแล้วปีนี้คุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
อย่างเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ แปดเก้าแล้ว
แปดสิบเก้า
ก็เกิดพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบอะ
โอ้ยังจำได้เลยเนาะอือหือ
เออ
หูตาดี
ดี
มีมีโรคประจำตัวไหมครับเนี่ย
ไม่มีเลย
เบาหวานความดันไขมัน
ความดันเบาหวานอะไรเรามาความดันอะไรไม่มีอย่างนั้นหรอก
ไม่มี
ก็มีแต่เจ็บขานี่ก็เบาแล้วทีแรกเสียวโอ้โหเดินไม่ได้เสียวจะ
โอ้อัน อื ม
อย่างนี้ก็พอเดินได้ใกล้ๆตามมาเยอะเยอะหลายบทแต่นี่กำลังเพิ่งจะเริ่มจะสวดไอ้ยอดพระกันไตรปิฎกเนี่ยเนี่ย
อะไรนะ
ยอดพระกันไตรปิฎกเนี่ย
ยอดพระกันไตรปิฎกพระไตรปิฎกยอดพระไตรปิฎก
เออ เนี่ยมัน เออ ยอดพระกันไตรปิฎกเลย
ครับ
โอ้โห ตั้งเกือบยี่สิบหน้าเนาะ
แหมดีตรงที่ไม่ต้องใส่แว่นเลยอะเนาะ
ไม่ได้ใส่แล้วก็
แล้ว อาหารการกินนี่ กินยังไงถึงสุขภาพยังแข็งแรงดีจังเลยเนี่ย
ก็ ก็ มันไม่ได้เลือกอะไรแล้วแต่อาศัยว่าฟันไม่มีแล้วเคี้ยวไม่เข้าแล้วแล้วก็อะไรก็น้ำน้ำโดยมากเช้าๆก็จะต้มโจ๊กก่อน
น้ำน้ำ โจ๊ก
เออมันง่ายกลืนกลืนนั่น
หูดีตาดี
เออ
มันที่ที่ไปก่อนก็คือฟัน
ฟันหมดไปแล้วเหลือซี่เดียวเหรอเนี่ย
เออ <laughs>
เหลือซี่เดียวนะ
โอ้โหแปดสิบเก้าปีปีหน้าก็
เก้าสิบ
เก้าสิบ
จะอยู่แค่เก้าสิบแล้วจะเลยยังไม่รู้แต่พ่อ
โอ้ยเอาเป็นร้อยนั่นแหละไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ
แม่แต่แม่ที่เก้าสิบสองแล้วถึงนั่นแต่แกไม่ใช่ว่าป่วยตายนะแม่
อืม
แกเป็นแผลที่ ตรงแข้งนิดหน่อยเดียวนี่ก็ไปโรงพยาบาลไอ้นั่นนะ มันอยู่ไอ้ป่าแดงชาติการ
อ๋อ
เอารถโรงพยาบาลมาเอาไปไปจนเหลือสักสองเส้นนะจะเข้าโรงพยาบาลนะ
ครับ
ดันชนกันอุบัติเหตุ
โอ้โหเนาะ
โอ้โห หัวโหเลือดเต็มตัวอย่างนี้ไม่รู้สึกเลยไปเลย
ไปเลย
โอ้ย
แล้วการกินอยู่อาหารการกินนี่ส่วนใหญ่
ไม่ไม่ค่อยเลือกกิน
ไม่ไม่ทำเองหรือว่ายังไง
ลูกทำมันก็ซื้อของไว้ตลาดรถเช้านี่มันเกือบทุกวันแล้วเนาะซื้อ
โอ้เอ่อลูกลูกสาวเนาะอยู่นี่เนาะ
อ่าเขาทำให้กินมั่งก็
ก็คือลูกสาวดูแลอยู่
อืมใช่
ครับ
มีอะไรบางทีเรามีตังค์เราก็ไปซื้อมาอยากอะไรก็เขาก็มาทำให้
จักรยานนี่คือไม่ขี่แล้วใช่ไหมตอนนี้ ระยะนี้ไม่ขี่ไหม
โอ้ มันขี่ไม่ได้ เพราะ
อืม
เนี่ยมันหัวเข่านี่มันไม่ยอมหายเลยอะ
โอ้
มันก็ยังเจ็บอยู่ด้วยต้องซื้อน้ำมันเหลืองมาทาอยู่เนี่ยซึ่งก็ซื้อมาเยอะ ทาอยู่ด้วย
ทุกวันเนี่ยนะก็คือเตรียมสำรับกับข้าวตอนเช้าไปรอนั่งใส่บาตร
ใส่บาตรพอซื้อก็ตื่นขึ้นมาก็ซื้อรถกับข้าวยินรถกับข้าวมาก็รีบไปซื้อมาไว้
ใส่บาตรก็ เออพอมีรถกับข้าวผ่านหน้าบ้านเราเนาะ
เออเออก็ซื้อมาไว้แล้วก็ คดข้าวคดอะไรใส่นั่งก็
ครับ
มานั่งคอยใส่บาตร
ใส่บาตรแล้วก็กลับมาแล้วก็กินข้าวเราแล้วก็มานั่งอยู่แถวนี้นั่งตรงนี้อ่านหนังสืออยู่ตรงนี้
เออ เอออยู่ตรงนี้แล้วนั่งนอนหมดวันอยู่เนี่ย
หมดวันอยู่ตรงเนี้ย
เออไม่ไปไหนแล้ว
ไม่ไปไหน
มันไปไหนไม่ได้แล้ว
ลูกก็มีลูกสาวลูกชายเนาะเขาก็มาหยิบยื่นให้
มี เออยืนให้ว่า เช้านี่ก็ไปซื้อยามาหยอดตาให้มันกันมันแสบ
อืม
เวลาไอ้ เรา นั่นเหือเข้าตรงเข้าตาเมื่ออะไรแล้วมันแสบๆแล้วมันเอายาหยอดแล้วมันหาย
ครับ ครับ แล้วยไอ้ยาบำรุงร่างกายอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
ไม่หรอก
ไม่เลย
ไม่เจ็บขานี่ก็พาราอย่างเดียว
โอ้แก้ปวดอย่างเดียว
เออแก้ปวดพารากิน
ครับส่วนที่จะกินอย่างที่เขากินกันหมายถึงว่ามีบรมยาอายุวัฒนะอะไรพวกนั้นไม่ไม่ต้องเลย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา พอมาอยู่วังหินนี่รวมแล้วกี่ปีครับเนี่ย วังสมบัติเนี่ย
โอ้ โอ้ยนี่มันตกห้าสิบปีแล้วห้าสิบกว่าแล้วถามมัน
ห้าสิบปีแล้วเนาะ เราก็คือ เป็นซึมซับเอา
อืม
คนบ้านนี้ <laughs> เป็นคนบ้านนี้โดยโดยสมบูรณ์แบบ
เออก็ อยู่ที่ไหนก็เราก็คิดเป็นพี่เป็นน้องกันหมดช่วยเหลือกันใกล้ชิดติดกันทั้งนั้น
ครับ ใช่เห็นกันก็ทักทายกัน
เออไม่มี จะมา จองหองของคนใจใครนะไม่เคยเกิดมาเป็นชีวิตไม่เอาเลย
ครับ ครับ
อืม
อ่ะยังไงก็ขอให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆได้สักถูไถให้ได้สักร้อยปี
แล้ว ก็ไม่รู้ก็ใจไม่อยากจะอยู่นานแล้วมันยังไงก็มันมัน
เอาร่างกายยังแข็งแรงดีไง
มันก็แข็งแรงแต่มันก็ยังว่ามันไม่ได้ไปยังไงมาไงมันยังไงมันจะกลกันดังอยู่นี่
อืม
โยมบาลว่ากลับไปก่อนยังไม่ถึงวาระที่จะมายังไม่หมดวาระเหลืออีกหลายวันมาก
<laughs>
แล้วก็แงะหา ไอ้คนที่พาไปก็นึกมันยังอยู่ คิดว่าจะกลับถูกแล้วคนเดียว
ป่านนี้เขาลืมแล้วมั้ง
ไม่รู้นี่ ว่าโยมบาลก็ว่า เออกลับไปก่อนทำที่ให้อยู่ให้นั่นให้เรียบร้อยอะไรก่อน
อืม ค่อยมา
เออให้มันถึงวาระก่อน
อ่า ครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาพูดคุยกับคุณตาอายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ ความจำดี หูตาดี ทุกสิ่งทุกอย่างเลยดีหมด ร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีครับ
เบาหวานความดันไขมันอะไรไม่มีก็ถือว่าเป็น
ไม่มีเมื่อก่อน
เป็นบุคคลที่ มีอะไรมีลาภอันประเสริฐท่านหนึ่งด้วยนะครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละก็ค่อยว่า
ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ